แป๊บเดียวนะฮะไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองยิงไปนัดเดียวครับแล้วกระสุนนัดนี้เข้าลำคอจุดสำคัญจนสุภกรต้องเสียชีวิตนะฮะ
ต้องซีบีเนี่ย
แล้วนี่ก็คือภาพสงกรานต์วันสุดท้ายของในพื้นที่ด้วยที่เสลภูมินะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจหาตัวมือปืนนะมือปืนตามภาพวงจรปิด ตำรวจเสลภูมิเนี่ย ตามจนทราบตัวของคนที่ก่อเหตุครับแล้วก็มีการประสานไปยังผู้ปกครองของมือปืนสองคนนี้นะครับเห็นบอกว่าเป็นเยาวชนอยู่นะ อายุสิบหกกับสิบเจ็ดปีนะครับเอานามสมมุติแล้วกัน A กับ B A กับ B ผู้ปกครองก็เลยพาไปหาตำรวจเลยนะครับนี่ เอาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์เก้า มม แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันที่ใช้ในการก่อเหตุตามภาพวงจรปิดเนี่ยเอาไปเป็นของกลางให้ตำรวจด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวมือปืนก็คือใน A นะฮะ A เนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนขี่มาเที่ยวเล่นสงกรานต์ที่นี่เช่นเดียวกันครับระหว่างนั้นเนี่ยกลุ่มของสุภกรคนตายขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมา
เนี่ยคู่ใจวัดคนตักใบเหรอ
อะไร
แล้วมาทำท่าทำทางเนี่ย
เนี่ยคู่ใจวัด
อืม
คล้ายกับ
แล้วคนตักใบ
จะไล่ทำร้ายพวกเขา แหมแต่ดูตามวงจรปิด
ลูกคนเดียว
อืม
สุภกรขี่แล้วเข้าโค้งเฉยๆนะ เออแต่มือปืนบอกกลุ่มสุภกรเนี่ย
แกบอกว่าจัง
เนี่ยขี่เหมือนจะมาทำร้ายเขา
ว่าโอ้
เนี่ยครับคุณผู้ชมเขาแค่ขี่ผ่าน
แล้วจะฮีเป็นยังไง
เห็นไหมฮะ ขี่ผ่านแล้วก็ออกตัวตาม
อืมเป็นคนตักใบ
เห็นไหมฮะแล้วก็ยิง
ลูกคนเดียว
เนี่ยฮะยิงเหมือนเหมือนเหลียวหลังหันกลับมายิงอะครับ
พ่อแม่ตายหมดแล้ว
แล้วก็บอกว่าโดนเขาเนี่ยคล้ายกับจะไล่ทำร้ายนะครับเลยชักปืนยิงเพื่อเป็นการป้องกันตัว แต่พลาดครับพลาดที่มันยิงออกไปแล้วเข้าคอครับ
เพราะว่าวันวางก็คือล็อกตักใบ
อืม
หลังจากก่อเหตุรู้สึกเสียใจมากเลยเดินทางกลับไปที่บ้านไม่ได้หนีนะ
ให้ลูกข้าแบบ บอกลูกไปเที่ยวไหนก็ไปแต่วันนั้นคือต้องพาแม่ไปตักใบ
เดินทางกลับบ้านเพื่อเตรียมจะเข้ามอบตัว
ปีละหน
แต่มาถูกตำรวจเนี่ยตามจับ
อืม
ตามไม่พาหรอกตัดแม่ตัดลูกคนที่
ซะก่อน นี่นะฮะ สรุปโดนตำรวจตามจับนะครับ
ถูกต้อง ปีหน้าเจอ
ที่จริงก็คือตำรวจ
อืม
วันโค
เพราะว่าลูกคนเดียว
ประสานผู้ปกครองแหละ ให้พามามอบตัวนะ
อืม
แกเป็นลูกคนเดียวไง
ฮะ เออ นี่นะครับ
แกไม่ทำให้
สุดท้ายอยากจะขอโทษครอบครัวของคนที่ตาย
ไม่ไปทำบุญให้ก็ไม่มีใครทำให้เลยแหละพ่อแม่ก็
สุภกรวัยสิบแปดปีที่พวกเขา
ถูกต้อง
ถึงว่าครูชัยวัฒน์นะพี่น้องพระพระ
บันดาลโทสะไม่ได้ตั้งใจ
ถึงแกไปก็ไปก็ว่าแต่ว่าแกต้องไปตักใบ
ทำให้เขาเนี่ยตายนะฮะ นี่คือคำอ้าง ของคนที่ยิงนะครับ
ถึงนั้นไปตั้งแต่คนที่สิบเอ็ดแต่ว่าครูชัยวัฒน์
บอกว่า ป้องกันตัวฮะป้องกันตัว
ไม่รับบัตรที่
กระสุนเข้าคอนะครับแล้วก็อ้างว่าเขาจะทำร้ายก่อนแต่คุณดูจากวงจรปิด
อืม พี่น้องมา อืม
เขาแค่ขี่รถผ่านนะฮะขี่รถผ่านแล้วก็ตัดสินใจยิงณวินาทีนั้นเลยนะครับอ่ะโดนข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นตายแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนด้วยนะฮะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ยังเกี่ยวเนื่องกับสงกรานต์อันนี้
ข้อมูลบอกว่าเนี่ยคาดการณ์นะฮะอันนี้คาดการณ์นะฮะว่าสารหนูน่าจะเกิดจากการที่ว่าทำเหมืองทองของคนจีน เขาบอกว่าเนี่ยมีการไปทำเหมืองทองที่เมืองยอนนะฮะอยู่ที่เมียนมาเนี่ยนะครับก็ ตรงนั้นเขาบอกเป็นเขตอิทธิพลว้าแดง ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา แล้ว พอทำเหมืองทองปุ๊บอาจจะมี การปล่อย มลพิษลงไปในน้ำแล้วก็ทำให้เนี่ยน้ำที่มาจากทางเมียนมาแล้วก็มาเป็นแม่น้ำกกที่บ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีสารปนเปื้อนมานะครับนี่นะฮะ
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมี
อ่ะ อย่าลืมเนี่ยช่องทางเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าลืมช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับ
อ่า ครับ
ส่งรายละเอียดมานะฮะทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงทรงข่าวเลยนะครับส่งเข้ามานะครับคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับอาเชิญนะ
กับจะไปที่อำเภอกุชินารายกาฬสินธุ์หน่อยนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ลงโซเชียลถูกชายติดยาเอาก้อนหินเนี่ยมาขว้างใส่รถของเขาถูกยุบเลยสิครับทีนี้เนี่ยแม่ของชายคนนี้เนี่ยที่ติดยานะเขาบอกว่าเคยเอาไปบำบัดหลายรอบแล้วแต่กลับมาติดใหม่ทำยังไงดีอยากขอโทษผู้เสียหายจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นดูคลิปนี้ฮะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ไอ้คนนี้นะครับมันปาหินใส่รถนะครับเมื่อกี้รถบุบเลยนะครับมันกะฆ่าเลยนะว่ามันปาดักหน้ารถนะครับไอ้คนนี้ตอนนี้กำลังเดินตามมาอยู่เดี๋ยวเราจัดการมันนะครับ